โอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้อยู่กับพี่ช่อง CzA Channel พี่จะมารีวิวผล Gravity ตื่นนะครับ พี่อยากจะรู้จริงๆเลยว่าไอ้ผล Gravity ตื่นเนี่ยมันหน่วยที่คนอื่นเขาพูดจริงหรือเปล่า แล้วพี่ก็ได้ฟาร์ม mastery มาหกร้อยแล้วครับนี่ เรียบร้อย แต่ก่อนจะรับชมนะครับน้อง พี่รบกวนน้องๆฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไปเราพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย โอเคครับ มาเรามารีวิว skill กันเลย อันนี้จะเป็น skill เอ็ม วัน นะครับน้องๆ เอ็ม วัน นะ เนี่ยอันนี้คือค่าหัวพี่นะ พี่เอาค่าหัวเริ่มต้นเลยนะ จะได้ไม่ไม่ดูโกง damage เวอร์เกินไปนะครับ เอ่อ อีกตัวก็เป็น สองจุดห้า เอ็ม เหมือนกันนะ เท่ากันนะ ดูนะ อันนี้ เอ็ม วัน นะครับ สองพันหนึ่ง นี่นะ เอ็ม วัน เอ็ม วัน มีกดลากด้วยนะ นี่นะ ลากก็เท่ากันนะ เท่ากดธรรมดานะ ส่วนกดค้าง มันจะมีชาร์จสามครั้งนะ นี่ ถ้าชาร์จครบสามครั้งก็จะ damage สามพันแปด สามครั้งเหมือนแบบว่าเราจะรู้ได้นะ เวลาเรากดค้างมันจะดังวีกสามรอบนะ เดี๋ยวดูนะ นี่สอง สามนี่สามพันแปดแล้วศัตรูนะ เวลาโดนมันก็จะเหมือนเผ่าสกายอะครับน้อง เหมือนเผ่าสกายมันจะคุกเข่าสักพักหนึ่ง ต่อไปเป็น skill Z นะครับน้อง skill Z skill Z เหมือนว่าน่าต้องกดใกล้ๆ นี่ นี่นะ พอถึงระยะที่มันจะดูดนะ มันก็จะดูดศัตรูรอบๆเข้ามานะ อ่าเดี๋ยวดูใหม่ อ่านี่ เวลาเราดึงศัตรูเข้ามาใกล้ เวลาศัตรูอยู่ใกล้ๆใช่ไหม มันก็จะดูดเข้ามาแล้วก็ระเบิดออก ทำ damage ต่อไปเป็น skill Z เออ skill X นะครับ X นี่ เหมือนยิงอุกกาบาตออกไปนะครับ แล้วก็ผลักศัตรูด้วย มันยิงได้ตลอดเลยมั้ง ถ้าถ้าพี่จำไม่ผิดแต่ว่ามันจะยิงช้าลงช้าลงช้าลงดูดิ เห็นปะโคตรนานอ่ะดูดิ นานมากเลย มันยิงได้เรื่อยๆเลยแล้วน่ะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ แล้วก็ปล่อยครับ มันก็จะตุ้ม อ้าวไม่ตุ้มเหรอนึกว่าตุ้ม ต่อไป skill C นะครับน้องๆ C นี่มูราสกิของโกโจนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
紫。
โคตรเหมือนน่ะ skill นี่เหมือนของโกโจมากเลยมูราสกิ อันนี้พี่ยังไม่ได้รีวิวเกรดนะ เดี๋ยวพี่จะรีวิวเกรดอีกรอบนึงนะ ดูนะ เดี๋ยว skill C อีกรอบนึงนะครับ อันนี้กด อันนี้พี่กดแล้วปล่อยนะ พี่ไม่ได้กดค้างนะ ดู สี่พันเจ็ดร้อย โคตรเท่ skill นี้ ต่อไปเป็น skill V นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดู V V เรากดทีเดียวพอนะ เราไม่ต้องกดค้าง นี่นะ แล้วก็จะมี cursor เนี่ยเนี่ยนะเอาอุ้ม เอาหรือเปิด พี พี เดี๋ยวลอง V ใหม่นะ skill V ใหม่นะ ไม่ต้องกดค้างนะ นี่ครับ มันจะเลื่อนตามเมาส์เลยนะ โอ้ ห้าพันสองโอ้โห โคตรแรง อันนี้พี่แค่ค่าหัว สองจุดห้า เอ็ม นะ ห้าพันสอง โคตรแรง อ่ะ skill V อีกรอบ ห้าพันสองแปดสิบเอ็ด โคตรแรง อ่ะ ต่อไปมารีวิว skill ใช้หลอดอันนี้นะ ใช้หลอดนี่นะ อ่ะ skill C skill แรก นี่ กดค้าง เห็นปะเวลากดค้างปุ๊บ ถ้าเรา ถ้าเราหลอดม่วงพอนะ ลูกจากลูกใหญ่มัน มันจะกลายเป็นลูกเล็กนะครับน้องๆ จากลูกใหญ่ แล้วปล่อย มันก็จะดูดขึ้นไปอย่างนี้ โอ้โห เท่มาก ตูม โคตรเท่ อ่ะทำไมไม่โดน damage วะ หก โอ้โห โคตรแรง อ่ะ อ่ะ เกรดเต็มเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลอง skill V ใหม่นะ กดค้าง ปล่อย นี่นะ โอ้โห ดึงอุกกาบาตมาครับ จากนอกโลก เจ็ดพันเก้า โหยแรงโคตรเลยว่ะ อ่ะ V ค้างใหม่นะ ปึ้ง เนี่ย ถ้า ถ้าหลอดพอนะ มันจะขึ้นเงี้ย แล้วกดค้างใช่ไหม แล้วกดปล่อย แล้วต้องเอาเมาส์ไปชี้ตรง cursor เอ่อ cursor ไปชี้ตรงไอ้นี่นะ เอ่อ ชี้ตรงศัตรูนะ โคตรเท่ เจ็ดพันเก้า พี่ลองนะ เปิดฮาคิกับไม่ ไม่เปิดฮาคิ เอ่อ damage มันเท่ากันนะครับน้อง พี่ลองละ แรงมาก ต่อไป skill F นะครับ F ถ้าเราใช้บนบกนะ ถ้าเราใช้แบบไม่ได้กระโดดนะ มันจะเป็น นี่ อย่างนี้ F skill F F นี่ แต่ว่าถ้าเรากระโดดนะ กระโดดแล้วกดค้าง นี่มันก็จะเอามาเป็นอุกกาบาตเคลื่อนที่ โดยเราไม่ต้องกดอันนี้ โดย โดยเราตอน ตอนนี้คือเราปล่อย F แล้วนะน้อง เราไม่ต้องกด F ค้างนะ กด F ค้างเฉพาะต้องกระโดดนะ แล้วก็ เอ็ม วัน บนนี้ได้ นี่ เอ็ม วัน ได้ ชิลมากนะ เวลาตีฉลามอะเนี่ย อยู่บนเนี้ย กดคลิกรัวๆ คลิก คลิก damage มันแรงอยู่นะ สองพัน กว่าเลยมั้ง เนี่ย skill ได้ปกติเลย แต่ว่ามันจะ skill เป็น skill กลางอากาศนะ เนี่ย มุราสกิของโกโจ แต่ แต่จริงๆไม่ใช่นะ <laughs> โคตรเหมือนเลย แล้วก็ skill V V ใช้ในน้ำไม่ได้นะ V ใช้ในน้ำไม่ได้ ถ้า V ใช้ในน้ำมันจะเลือกอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยถ้าเป็นระบบมันจะเลือกอย่างนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นในน้ำมันจะทำไม่ได้ อ่ะแล้วถ้าเรากด F อีกรอบนึง มันก็จะนี่แบบนี้ อุกกาบาตทิ้งไปตามเมาส์ที่เราชี้นะ โอเคครับน้องๆ พี่ก็ขอจบการรีวิวผล Gravity ตื่นเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสอนทำผล Gravity ตื่นนะครับ แล้วน้องๆมีความคิดเห็นยังไงกับผล Gravity ตื่นบ้างครับ ลองคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปพี่ทีนะ ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ พี่ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย